คาถาปลุกผีลุก โบราณว่าต้องมีกุ้งพร่าปลายำ เหล้ายามาด้วย เพื่อจะทำการปลุกให้ผีลุกขึ้นมา เพื่อจะได้ใช้งานในหน้าที่ต่างๆ ที่ต้องการ แต่อย่าให้ผิดศีล มิใช่ข้อห้ามจะใช้ผีที่ปลุกขึ้นมาได้ทุกอย่าง แต่ทางที่ต้องห้ามนั้น จะทำให้ผีนั้นกลับเห็นเราเป็นศัตรู อาจจะทำร้ายเราถึงตาย หรือเป็นไข้หัวโกร๋นได้อย่างไม่ยากนัก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สะอะนิโส สะอะนิสัง ทุสะนิโส ทุสะนิสัง โอมนะโมนามะมัง สะมาโย ยุตตะโส ยุตถะ เอหิมานะ หิเนถาเน นามะวิกิงคะเล เอหิจิตตังมามะ ภูตาพันธานัง วิกิงคะเล เอหิมะมา อะอิเออุ ทุสะนะโส นะโมพุทธายะ สาธุ สาธุ สาธุ